เอ่อสวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาอันดึกแล้วที่ผมตอนนี้ผมมานั่งเล่น เอ่อ Ao oni Ao oni อ่ากับพี่โอ๊ตครับผมพี่โอ๊ตยูดาของเรานั่นเอง
อ่าสวัสดีครับ
ครับก็เวลาตอนนี้อ้าวกูลืมปรับไมค์ <laughs> เวลาตอนนี้เป็นเวลาเอ่อตีสองเข้าไปนะตีสองยี่สิบเอ็ดนาทีนะเรากำลังเล่น
ครับ
Ao oni
ครับผม
ซึ่งไม่มี game อะไรเล่นเลยผมก็เลยเปิด game เก่าๆขึ้นมาเออเผื่อหวังขึ้นมาจะมาเล่น
อืม
game คลาสสิกผมชอบอะไรอย่างงี้
ครับ
โอเค เอาไป continue กันเลยเพราะว่าผมเล่นไว้ไว้แล้วก็เชียร์กันสะดุ้งกันอยู่เมื่อกี้ผมก็เลยว่าเออ cast แม่งเลยดีกว่า
เอ่อคือต้องบอกก่อนครับว่าเนื่องจากว่าผมเล่น game นี้จบแล้วเพราะงั้นผมจะรู้ว่าอะไรจะโผล่มาและอะไรไม่โผล่มาแต่ผมจะไม่บอกมันครับให้มันไปตกใจเอาเอง
โอ้โห นี่แหละครับคือผมเกลียดพี่แกเขาตรงนี้แหละ <laughs> โอเคเราจะไปเริ่ม game กันเลยตอนนี้ก็ game มันก็ ผมก็หยงโยงอะสะดุ้งอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องปรับไมค์เอาอันนี้ลงหน่อย โอเค ตอนนี้ก็คือ ใน กระค่ำมืดนี้มีคนออกมาเดินเพ่นพ่านอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยมันก็แปลกอยู่นะครับ และ และที่ผมเห็นอีเลวมันวิ่งไล่ผมเมื่อกี้มันคืออะไรพี่
ก็ไม่ใช่ใครครับก็เป็นมิกะที่โดนตุ๋ยเรียบร้อยแล้ว
อีเลว เอ
ซึ่ง้ซึ่งซึ่งในรถเบรกครับเอาละครับพร้อมจะเปิดประตูห้องแล้วใช่ไหม
ย ตอนนี้ผมผมก็มาถึงนี่แล้วครับคือโอเคครับนี่ผมเพิ่งมาถึงครั้งแรกครับเพราะนี่แหละครับคือจุด จุดที่ผมมาเพิ่งมาถึงครับมาถึงครั้งแรกก็แล้ว save save ใช่แล้ว
แนะนำให้อยู่เฉพาะชั้นหนึ่งก่อนนะครับเพื่อความตื่นเต้น
เฮ้ยเพื่อความตื่นเต้นของพี่นี่มันหมายถึงอะไร
ก็เฉพาะแค่เฉพาะชั้นหนึ่งก่อนนี่แหละครับ
It won't open หุ้ย พี่ทำไมไม่บอกผมเลย Unlock the door อีเลว
ก็อย่างที่ผมบอกครับว่าผมรู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว มึงวิ่งไล่กูตั้งแต่คุกฝั่งหนูแล้วนะ แล้ว แล้วมันแล้วมันมาดักรอกูอยู่นี่เพื่ออะไร
ดูท่าทางเขาจะรักคุณเข้าเต็มเป่าซะแล้วล่ะครับ
เอ้ามันมาลักอุ้ยอุ้ยอุ้ยมืดมืด เรามี lighter เออเออ เฮ้ย
อ่าหมดครับผม
ทำไมมัน ฮะ
หมดครับ
หมดเหรอ
มีอยู่ที่ชั้นสองใจเย็นๆครับ
มันมันมันมีหมดด้วยเหรอ
มีสิครับ
I want it like yes ฮี <laughs> ไม่ขึ้นไปได้ไหม
โอเคไม่ไม่ไม่ต้องรีบร้อนครับไม่ต้องรีบร้อน
เออ
อ่ะงั้นเข้าห้องทางซ้ายก่อนเลย
เหี้ยอะไรเนี่ย อ๋อ
หลอดไฟฮะหลอดไฟ
อ๋อ โอเค
เอาละครับห้องนี้ว่างเปล่าละไม่ต้องไม่ต้องไปยุ่งกับมัน
แล้วผมจะไปถอด ผมจะไปถอดหลอดไฟมันทำไมวะ เฮ้ย มีใครกินน้ำชาตรงนี้อะ ฉันชอบนะเวลาฉันมากินน้ำชา แย่แย่แย่มีใครอยู่ไหม เฮ้ยมีใครอยู่ไหมนาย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 ชื่ออะไรนายบอกฉันทีสิ เฮ้ยในนี้มีอะไรเหรอ โอเคเราก็ไม่เจออะไรครับ save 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 เกลียดอีเลวนั่นมาก บอกผมบอกตรงนะผมเป็นคน <laughs> ผีอะผมไม่ไม่ไม่อะไรหรอกแต่แต่ว่า <laughs> แต่ว่า Ao oni เป็นอะไรที่แบบ ผมแบบ anti อะคือแบบ ไอ้ What the What the fuck
สิ่งที่คุณต้องการมันอยู่ด้านหลังนั่นครับ
อะไรล่ะครับ อ๋อกล่อง อ๋อ จีนบ็อกซ์อ่าไม่ไม่เกี่ยวคนละ game Yeah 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 it's all over here. I found the item flash flux. Yeah yeah เอ่อ flash flux นี่ไงฐานไฟฉายตา กบ ฉันจะใช้นายเพื่ออุ้ยตกใจ อืม
อ่าตรงนี้อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันครับปล่อยไปก่อน
อ๋อเอาปล่อยไปก่อน ใช่แล้วฉันต้องปล่อยไป
คราวนี้คุณรู้แล้วใช่ไหมครับว่าคุณจะต้องกลับไปห้องมืดๆที่ชั้นหนึ่ง
เอ้าเอ้าใช่แล้วผมต้องกลับไปห้องมืดห้องที่ชั้นหนึ่งเลยนะ หุยแต่โปรดอย่ามาเลย <laughs> save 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 ถ้าใครได้ยินเสียงผมแบบ กรี๊ดกรี๊ดกราดหรืออะไรก็ก็ไม่ต้องว่ากันนะครับคือ <laughs> คือดึกๆแล้วนะก็คนเล่น game ผีดึกๆก็ก็คงจะรู้ว่าเป็นไงกัน เออแย่แย่แย่แต่อะไร
ผมไม่ผมไม่ได้พูดอะไรออกไปนะ
อีทาเคชิเด็กดอก เฮ้ยโตโยต้าเออกูเดี๋ยวเดี๋ยว กูกูชื่ออะไรนะ อ่าเอ้าไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันพูด
อืม
<laughs> ชื่อผมชื่อโตโยต้าจริงด้วย
เออ
ผมผม save ผม save ไว้ตั้งแต่ตอนตอนนู้นแล้วผมเพิ่งเพิ่งเข้ามาเล่นไงครับก็ก็คงจะเป็นอย่างนี้อะนะ โตโยต้า ให้โตโยต้าทำอะไรนายรู้ไหมใช่เห็นตัวประหลาดอะแล้วก็แม่งก็วิ่งออกมาเลย
แม่แย่จังเลยผมปวดฉี่งั้นคุณอยู่คนเดียวไปก่อนนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยพี่อย่าทิ้งผมไว้อย่างงี้ดิ
เสียใจด้วยอ่ะมันมันมาแล้วอ่ะมันมาแล้วอ่ะ
น่าเกลียดละโอ้โหคนอะไรวะ เฮ้ยเรื่องอะไรเนี่ย no no ฉันไม่อยากอยู่คนเดียวฉันจะรอ กูกูไม่อันนี้แล้วครับกู run away for your life what what the กูกลัวกูกลัวไอ้รูปปั้นนี่ What the hell What the heck is over here yeah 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 เอ้าเฮ้ยทำไมออกไปไม่ได้วะ อุ้ยเหี้ยร้อนชิบหายแล้วเมื่อไหร่พี่จะมาเนี่ยฉันรอพี่อยู่ตั้งนานแล้วอ่ะเด้อ อู้อู้อู้ พี่โอ๊ต พี่โอ๊ตมึงทิ้งกูให้อยู่คนเดียว กูเจออะไร มึงรู้ไหม เออ กูอยากร้องไห้ อีเหี้ยกูต้องมาเจอไอ้ทาเคชิเด็กดอกตรงนี้ใช่ไหม กูเกลียดมันไอ้เด็ก ทาเคชิเหี้ย นี่ไงนี่ไงมึงอยู่ตรงนี้กูเห็นแล้ว กูคุยกับมึงแล้วกัน โอ้ โตโยต้า โอ้ this you โตโยต้ามึงมาทำเชี่ยอะไรตรงนี้ เออกูกูโอเคนะกูรู้สึกว่ามีตัวเหี้ยอะไรวิ่งตามกูมานะกูไม่รู้จริงมันไม่รู้อ่ะกูไม่รู้จริงๆเลยอ่ะมันเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะใช้อธิบายไม่ถูกจริงเลยอ่ะนะ แล้วมันก็วิ่งหนี
อ๋อเขาเป็นแฟนรถฮุนไดน่ะนะ
ไอ้ ไอ้เด็กดอก
โอเคผมจะช่วยคุณตรงนี้สักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ
หลา
อันอันดับแรกเลยคุณกรุณาเลื่อนมันไปห้องที่เราเคยมาก่อนหน้านี้ นั่นแหละ
อ้าวทางนี้อ่ะ
ถูกต้องแล้วนะครับ
พี่รู้ตัวไหม เมื่อกี้พี่ทิ้งผมไว้ วู้อีเด็กดอก อี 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 อี
อันนี้บอกตรงๆนะว่าผมไม่ได้จัดฉากไม่เกี่ยวกับผมนะ
อู้ อี
อ่าอันนี้ผมไม่ได้จัดฉากนะครับอันนี้มาเข้ามาเองครับเข้ามาเองไม่เกี่ยวกับผม
เมื่อ เมื่อกี้ก็ทิ้งผมให้อยู่คนเดียว นายจะโหดเหี้ยมไปไหนเอ้าเอ้านี่ไง <laughs> ไม่ต้องให้เสียเวลาครับเราคุยกับแม่งเลยครับ
แฟนแฟนรถฮุนไดมาแล้วครับ
คุณพี่โอ๊ตครับ
ครับ
ก่อนหน้านั้นคุณทิ้งให้ผมอยู่คนเดียว คุณรู้ไหมผมเจออะไรครับ
เอ่อผมกลับมาทันดูตอนคุณ reset นะครับ
<laughs> ก็ตอนนั้นแหละครับ
อืมอร่อยเหาะ ผมว่าค่ำคืนนี้เบะคงจะคงจะอิ่มอร่อยน่าดูทีเดียว
อุ้ย มันคงจะหิวตูดผมแล้วล่ะ ผมต้องเปิดไฟก่อน เฟอร์โจโฮเย มันวิ่ง มันวิ่งมาตรงนี้ผมก็ต้องวิ่งเข้าห้องเมื่อกี้ใช่ไหม
อันนี้ก็แล้วแต่คุณเลยครับถ้าคิดว่าซ่อนได้เนียนพอ
ผม <laughs> ผมว่าคงไม่อะ ก็จะ
อันนี้อันนี้ขอขอบอกก่อนนะครับว่าเบะไม่ไม่ไม่ได้ประจำอยู่กับที่นะครับเพราะงั้นมันจะสุ่มกันออกมาเพราะงั้นไอ้ที่เมื่อกี้ออกมาอาจจะเป็นจังหวะที่โชคดีมากๆก็เลยเจอ
เฮียแล้วไง กูต้องกลับขึ้นไป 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 No no it's problem no it's problem yeah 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 it's cover here it's cover here no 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 nothing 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 yeah nothing happening nothing happening โอ้นั่นไงโอ้โหในโบกโกหกกันนี่ว่า
เอามันสุ่มมาจริง
โอ้ย มึงจะตามกูมาทำไม กูไม่อยากเข้าเครื่องหลัง สเต็ปเทพแล้วสเต็ปเทพ นานไงโอ้ยกากาก
ๆเอาละครับได้เวลาไปเก็บของสักที
I found item blue stone blue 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 stone blue stone yeah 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 blue stone yeah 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 เฮ้ยผมต้องไปทางไหนต่อเนี่ย เฮ้ยผมต้องไปทางไหนต่อเนี่ย
ชั้นสามไงพวกแต่ข้างหลังนั่นก็ดีนะ
ก็เอาไม่เอาพี่แนะนำชั้นสามผมว่าไปชั้นสาม Yeah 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 nothing happening nothing happening it's rain ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ nothing happening ผมขอย้ำนะว่าผมยังผมยังไม่เคยเล่นจบเลยนะครับเอ่อ game Ao oni นะ เป็น game ที่ว่า อยากลองเล่นดูสักครั้งอะมันกากๆอะไรอย่างเงี้ยเออมัน ไม่มีอะไรมากง่ายๆโอเค ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เอาละไปข้างหลังได้เลยทีนี้ข้างหลังคงเหมาะแล้ว
What the fuck What the What the What's อู้ อ๋อ What is growing bar yeah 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 <laughs> แม่ คำของเฮียรอเบเกอร์เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยอะพะ ผมไม่ใช้ไอเทมอะไรป่ะเนี่ย Blue Stone Philip Head Philip Head อ้าว
อืม
ใช้ได้ด้วยเหรอ ไม่ได้นี่หว่า เออ
ใจเย็นๆยังไม่ถึงคิวที่เราจะต้องมาเล่นห้องนี้หรอก
อ้าวเอ้ยได้
นั่นแหละ
Bluestone Bluestone yeah remove bluestone อ้าวมีเอาออกได้ด้วยเหรอ อืมกูเอาคืนก่อนละ อ่ะอ่ะใส่ไว้ ตกลงเอาไงกันแน่กูหลายใจมากเนี่ย What the hell นี่คือลานประหารใช่ไหม เฮ้ยทำไมมีเชือกอย่างเงี้ยผีหลอกกูปะ
ห้องนี้แหละที่จะต้องแก้ปริศนานี่แหละ
What is going bro yeah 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 What the คำเฮียแกผมเอามาใช้แบบ <laughs> เยอะมาก ดอดอดออ๋อไม่ใช่ดอภาษาไทยนะครับดอเอ่อภาษาอังกฤษ ถ้าเกิดเป็นดอภาษาไทยคนละแบบอีกแบบหนึ่ง โอเค I found the item yeah save ก่อนโอ้โห จะ <sighs> บอกว่าผมเสียวมากอะไรอะไรก่อนดอ
เอาละผมว่าคุณควรที่จะต้องไปเอาหินที่คุณได้ทิ้งไปเมื่อกี้กลับมาด้วยนะจ๊ะ
เอ้าเหรอ
เอาหินสีแดงไปใส่เพิ่มเติมแล้วคุณก็จะได้ของที่คุณต้องการ
โอ้ มันเป็นอย่างสี่นี่เอง yeah yeah insert boot อ่า yeah แล้วไง แล้วไงต่อ
คิดเอาเองบ้างก็ได้นะครับน้อง
I for the item door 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 โอเค ได้ดอแล้ว โอเค เรามีดอนะครับ ตอนนี้เรามีดอเราจะ กูมีดอไว้เพื่ออะไร
อ้าวก็คุณบอกเองว่าคุณมีดอลเขาก็เลยมาหาดอลของคุณไง
เอีย อีผีเลว โอเคครับ ไว้ต่อ part สองแล้วกัน